สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเอ่อเราจะมาสวมบทบาทเป็นเทรนเนอร์กันอีกครั้งนะครับ กับชุด twenty-five Anniversary Collection นะครับผมภาษาไทยนะครับโปเกมอนนะครับผม Trading Card Game นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็น product ที่เพิ่งออกมาวันที่ สามสิบ ตุลาที่ผ่านมานี้เองนะครับ เมื่อเมื่อวานเอ้ยเมื่อ สอง วันก่อนนะฮะวันนี้ถ่ายคลิปวันที่ สามสิบเอ็ด เนอะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยเเราจะมารีวิวกันนะครับว่าในซองเนี้ยมันจะเหมือนภาษาอังกฤษไหมนะฮะหรือว่ามันจะแตกต่างกันยังไงเนอะแล้วก็ จะมีซองโปรโมที่เขาให้มานะเออปกติแล้วเนี่ยซื้อหนึ่งกล่องเนี้ยจะได้ซองโปรโมทั้งหมดสี่ซองนะแต่เนื่องจากผมเออเปิดไปไปซื้อย่อยมาเพิ่มนะแต่ยังไม่ได้แกะซองโปรโมแล้วกันนะก็เลยว่าจะเปิดเอามาเปิดในในคลิปให้คุณผู้ชมดูดีกว่านะครับไม่ได้ว่าได้ซองเกินมานะเพียงแต่ว่า เอ่อไปเปิดซองย่อยมานะครับนะมีหลักฐานให้ดูนะว่าเนี่ยเปิดมาแล้วนี่นะ นี่นะไอ้พวกนี้นะเปิดมาแล้วนะ นี่เห็นไหม ไปแอบเปิดมานิดนึงแล้วนะแต่ว่าเราเก็บซองขาวไว้โอเคนะ อ่ะทีนี้ เรามารีวิว product เอ่อโปเกมอน Trading Card Game เลยแล้วกันนะครับว่า ในซองเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะแล้วเราค่อยมาลุ้นอันนี้กันซองพิเศษกันนะผมเรียกอันนี้ว่าซองพิเศษแล้วกันนะครับแต่ซองพิเศษเนี่ยในไทยเนี่ยนะเอ่อจะมีการ์ดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แบบนะครับ นี่ให้ดูชัดๆเอ่อการ์ดที่มันหายไปเนี่ยจะเป็นสี่ สี่ใบที่เป็นการ์ดวินเทจนะครับก็คือเวโนซอร์บัสตอยนะครับผมปิกาจู Happy Birthday นะครับแล้วก็ เอ่อลิซาดอนนะครับหรือชาลิซาดนั่นเองนะครับผม ก็ ต้องรอทางการเขาประกาศนะครับว่า มันจะ มีการพิมพ์ออกมาแจกยังไงหรือไม่ ก็ตามผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเอ่อทั่วโลกเนี่ยซองแบบนี้เขาออกเขาออกเอ่อการ์ดพวกนั้นด้วยนะครับมีเฉพาะในไทยเท่านั้นนะที่ทางญี่ปุ่นเขาอ้างนะครับว่าทางญี่ปุ่นเขาไม่ได้ใส่มาให้นะ นะครับผมไม่ไม่เกี่ยวกับเอ่อ เอ่อบริษัทโปเกมอนในไทยนะโอเค อ้าว ข้ามเรามานี่กันดีกว่า เรามา แคกบล็อกกันดีกว่านะครับ หนึ่งบล็อกเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยสิบหกแพ็คนะครับแต่ละแพ็คจะมีการ์ดอยู่ทั้งหมดห้าใบนะมันจะเป็น Energy Foil หนึ่งใบครับผมแล้วก็อีกสี่ใบก็จะเป็นเอ่อ ใบใบพวก โปเกมอนในตำนานเนอะแล้วก็ Full Art ต่างๆนะครับเป็นเป็น rare ให้เราลุ้นนะครับโอเค สวยงามนะครับผม twenty-five Anniversary นะครับนี่เขาจะบอกมีการ์ดทั้งหมดยี่สิบแปดแบบ นะตรงนี้ ของภาษาอังกฤษมียี่สิบห้านะครับของไทยมียี่สิบแปดนะครับผม เรียง checklist มาเอ่อ ไม่เหมือนกับ ของ Eng เนอะ มาดูกัน นะครับ ขออนุญาตเก็บ โอเค twenty-five Anniversary Collection นะครับซองที่หนึ่ง ผมลุ้นอะไรจากซองสีทองนี้ใช่ไหมผมลุ้นเอ่อ มิวนะครับ มิวที่เป็น อ่าสีทองนะครับผม โอเค Energy เหล็กนะครับผม Energy นี่จะเป็นฟอยล์นะเรืองแสงแบบ นะครับ ลูนาเรียนะครับผมใบปกตินะ เซครอมนะครับผม ยกสูงนิดหนึ่ง พาวเกียนะครับ เซครอมนะครับผมเออเซครอมใบนี้เขาจะเป็น holo แบบไม่เหมือนใบทั่วไปนะเห็นไหมมันจะเป็นลายแบบ เอ่อสี่เหลี่ยมอะ เห็นไหมสี่เหลี่ยมเยอะๆเห็นไหม เอ่อ ใบนี้จะเป็น จะเป็นใบปกติเลยนะครับ base ปกติอันนี้ของไทยเฉพาะของไทยนะจะมีฟอยล์แบบนี้นะครับจะมีแบบเรืองแสงเป็น เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับเป็นลายนะครับผม ผมจะเรียกว่า holo แล้วกันนะเพราะว่า เอ่อข้างหลังซองมันไม่ได้เขียนไว้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะแบบเนี้ยอืมแต่ผมจะเรียกว่าอันนี้เป็นใบ holo แล้วกันนะครับโอเคผมจะแยก holo ไว้เป็นเป็นใบฮิตของของของหนึ่งซองนั้นนั้นแล้วกันใบธรรมดาก็จะรวบไว้นะ โอเคซองสอง เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะไปเร็วนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าทุกคนที่มาดูคลิปเนี่ยบางทียังตัดสินใจอยู่นะว่าเอ๊ะเราจะซื้อมาเปิดเล่นดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูคลิปผมก่อนแล้วค่อยไปตัดสินใจนะ จี้มืดนะครับ เซลเนียสนะครับผม งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ มิวนะครับผมเราต้องการมิวทองนะขอบทองนะครับ อันนี้เอ่อใบธรรมดานะไม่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 ฟอยนะครับโอเค เกลือนี่หว่า ซองต่อไปซองที่สาม ไฟฟ้า คอสมอก อีเวลทอลนะครับ โซกาเลโอ โซกาเลโอแบบ holo นะครับผม โอเคแยก holo ไว้ เฮ้ย ยังไม่มีอะไรออกเลยอะ โอเคไปต่อใจเย็นๆ ใบไม้ เดี๋ยวก้า ลูเกีย โฮโอ เอาละ full art มาแล้วหนึ่ง เอ่อซัมมาเซนต้านะครับผม หมาโล่นะครับโปเกมอนในตำนานของ เอ่อ เจนซอสชิลนะครับผม โอเค อันนี้ทั่วไปนะไม่มีอะไร Energy น้ำนะครับ โอ้ เป็นปิกาจูที่ว่าเขาต่อกันสี่ใบนะครับ ใบนี้เป็นส่วนขวาล่างนะครับผม โอ้ ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ได้มาสองส่วนเลยเห็นไหม นี่เห็นไหม เป็น V Union นะครับ เป็นโปเกมอนชนิดใหม่นะ V Union ประกอบสี่ตัวแล้วมันจะมีหลายท่านะครับ ขอแยกไว้ก่อนแล้วกัน ใบสุดท้าย โอ้ หรือว่าเราจะได้ครบสี่ใบเลย ครบไหมอะ ครบสิปะโถเอ้ย ซองเดียว ซองเดียวมาครบเซต เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง เคลียร์พื้นที่ก่อน ลบลบลบ นี่นะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็น เอามาต่อให้ดูสี่ใบนะ เป็นอย่างนี้ นี่เป็นปิกาจูตัวใหญ่นะ พลังสามร้อยนะครับผม นะ แล้วก็มีท่า skill อยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ skill นะครับผม มีตั้งแต่ skill ไล่หนึ่ง ใช้ Energy หนึ่ง ใช้ Energy สอง สาม สี่ ตรงนี้นะครับ เอ้ย สามดิ ไม่มีสี่นะครับ ขอโทษ เอ่อ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่าไกลนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เอ่อ เดี๋ยวเปิดได้ก็รู้เองอะ <laughs> โอเค zoom up ให้ดูใกล้ๆก่อน ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ มันก็จะเป็นปิกาจูของนักวาดหลายๆท่านรวมกันอยู่ใน อยู่ใน อ่า สี่ใบเนี้ยนะ ถ้าเอาไว้ ไว้ใส่ไว้ในแฟ้มสี่ช่องก็จะสวยงามนะครับผม โอเค ไปต่อกันนะครับ ได้ปิกาจูประกอบร่างครบชุดมาหนึ่งชุด โอ้ มันจะมาในซองเดียวกันเลยเว้ย มาครบเซตเลยเว้ย แต่ของเมืองนอกนี่ต้องเปิดกล่องเอานะ กล่องปิกาจูแล้วก็จะได้ภาษาอังกฤษมานะครับ โอเค มัด ลูนาเลีย กราดอน ไคออก้านะครับผม ไคออก้าตัวนี้เล่นได้นะ คอสมอกนะครับ เป็น holo นะครับผม holo นะครับ ทำไมยังรู้สึกแบบ ยังรู้สึกไม่ค่อยดีเลย <laughs> อ่ะ โอเค Energy เหล็กนะครับ เลซิลัมนะครับ พิกาจู full art นะครับผม ใบปกตินะ โอเค คอสโมมนะครับผม ใบสุดท้าย ปิกาจูบินขึ้นนะ Flying ปิกาจูนะครับผม โอเค ใบนี้ ไอ้พวกนี้มันมีร่าง วี Max ด้วยนะ ไอ้พวก ปิกาจูที่เป็นร่าง V เนี่ย มันดันมี V Max ของมันด้วย โอเค จี ไฟ นะครับ พาวเกีย เซครอม มิว สุดท้ายเป็น อีเวลทอล นะครับผม ไม่ฟอยเนอะใบปกติหมดนะครับ เฮ้ย ครึ่งทางแล้วนะเว้ย หรือเกินแล้วไม่รู้ Energy Dark Xerneas Cosmog เดียวก้า ใบสุดท้ายเป็น งานวิจัยของศาสตราจารย์นะครับ ซองที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ย เปิดจนกว่าจะหมดอยู่แล้ว ไฟฟ้า โฮโอ ลูเกีย ลูนาล่า โอเค ปิกาจูนะครับผม อันนี้ก็จะออกมาจากกล่องเดียวกับ อ่า ถ้าเป็นของอิงนะ จะออกมาจากกล่องเดียวกับไอตัวที่มันรวมร่างกันสี่อันเนี่ยนะ เขาจะให้การ์ด promo มาห้าใบนะครับ ก็คือห้าใบนี้นะครับ ใครซื้อกล่องนั้นนะครับ โอเค ไปต่อนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือ มิว นะครับผม มิว shiny full art นะครับผม มิวทองนั่นเองนะฮะ พลังจิต โซกาเลโอ เลซิลัม พาวเกีย คอสโมม นะครับ เกลือจัด แต่ของอิงเขาไม่มี Energy ให้นะ มีเฉพาะของไทยนะครับ อ่า Energy ต้นไม้นะครับผม พืช ไคโอกานะครับ กราดอน คอสมอก มิว นะครับผม มิวนี่ออกเยอะฮะ เดี๋ยวมันมาเป็น shiny บ้างเหรอวะ จะได้จบเลยภายในกล่องเดียวนะครับ ผมหาเจอในกล่องอิงแล้วนะ ผมจะหากล่องไทยให้เจอนะครับ เล็ก พิกาจู full art นะครับผม ไม่ holo ด้วย เซครอม อีเวลทอล สุดท้ายเป็น ซาเชียนนะครับผม นะ เป็นหมา หมาที่คู่กับหมาโล่นะครับ หมาดาบ ซอสชิลนะ ตามชื่อของไอ้ legend สองคนนี้นะ จะหมดแล้วเนี่ย เหลืออีกสามซองสุดท้ายนะครับ Energy Water นะครับผม โฮโอ ศาสตราจารย์ เซอร์เนียส สุดท้ายเป็น พิคาจูโตขึ้นครับผม วี Max นะครับผม นี่ นะ เวฟวิ่งปิกาจูนะครับ แยกไว้ สองซองสุดท้ายแล้ว ดูซิมันจะมาให้เราไหมนะครับ มิว shiny นะครับ Energy พลังจิต เลซิลัม ลูเกีย เดียก้า พิคาจูนะครับผม ไม่ holo นะ ธรรมดา ซองสุดท้ายแล้วนะ ดูซิจะรอดไหมนะครับ ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีอะไรเลยเว้ย กล่องนี้นะ สงสัยต้องไปลุ้นที่ซอง promo แล้วมั้ง Energy Fighting นะครับผม กราดอน ลัวนาร่า Professor Full Art นะครับ สุดท้ายเป็น ลูเกียนะครับ เป็น holo นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยว recap ให้ดูแป๊บหนึ่งสำหรับซองเอ่อซองสีทองนะ ขอแยก Energy กับใบธรรมดาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเค holo ได้มาแค่นี้ นะสี่ใบนะครับ ลูเกีย คอสมอก โซกาเลโอ เซครัมนะครับผม ที่เป็น holo นะ แล้วก็พวก full art นะ เอ่อ Professor นะครับผม ใบหนึ่งนะ เพกาจู อันนี้น่าจะสองใบ สองถึงสามใบเลยแหละเนี่ย นะ เพกาจู art ธรรมดานะ อันนี้ สามใบ อันนี้เป็นโต้คลื่นนะครับผม วี แม็กซ์ นะครับผม ซาเชียนนะ Flying Pikachu Pikachu Promo แล้วก็ Pikachu Promo แบบว่า V Union นะครับผมสี่ใบนะครับผม สมาเซนต้าหนึ่งนะครับ โอเค จบไปสำหรับซองทองนะ ต่อไปยังเหลือซอง promo กันอยู่อีกเจ็ดซองนะครับผม เราไม่รอดอันนี้เราจะไปรอดอันนี้แล้วกันนะ อันนี้เขาว่าดีสุดคืออ่าแบ็กกี้นะครับ แบ็กกี้ก็คืออีวุยธาตุมืดนะครับผม ผมขอดูนิดนึงว่าการ์ดมันออกทางไหนอ่ะโอเคการ์ดมันออกทางนี้ เราจะใช้อะไรมาลุ้น เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง เอาดัมมี่มาลุ้นนิดนึง ซองที่หนึ่ง ได้ออกมาเป็น โอเค โอ้ เป็นธาตุ ธาตุหมัดนะ ธาตุหิน มาเป็น อะไรอะเนนดอลนะครับผม ไอตุ๊กตาที่มันเป็น ตุ๊กตาวูดูมั้ง <laughs> โอเค เป็นวินเทจหมดทุกใบนะ ในเจ็ดใบนี้นะครับ ซองที่สองนะครับ โอเค ซองที่สอง ดูขอบกันโอ้ขอบอย่างนี้ นะมีโอกาสเป็น เอ๊ะธาตุเหล็กอะน่าจะธาตุเหล็ก กาเบียสนะครับผมคือถ้าเป็นขอบเอ่อกากเพชรแบบนี้จะออกมาเป็น เอ่อแบ็กกี้ได้นะ กาเนียสนะครับเลเวล X นะครับผม ซองต่อไปนะครับ ซองสามแล้ว แหมชุดนี้มันเกลือกันง่ายจังเว้ย ซองที่สาม นะครับ วิขอบเป็น full art น่าจะเป็น ไอ้พวก black white อ่ะอ่าใช่ด้วยเลชิลัมนะครับผมเป็นตัว white นะ ไอ้พวกนี้ holo เป็นเป็นแบบนี้หมดนะเป็นแบบคล้ายๆอะตอมิกคล้ายๆกากเพชรนะครับ โอเค สองสี่ละ คือยังไงก็ตาม มันไม่มีวินเทจสี่ตัวนั้นอยู่ดีการลุ้นมันก็สนุกน้อยลงเนาะมันก็จะลุ้นได้เหลือแคบลงนิดนึงว่าเราจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เป็นไรรอเขาประกาศมาอ้าว full art มาติดกันสองตัวว่ะเป็นตัวดำกับตัวขาวนะครับก็ดีครับเอามาเก็บไว้เป็น คู่บุญบารมีกันนะครับ นี่นะ ตัวดำธาตุไฟฟ้านะครับ ตัวสีขาวธาตุไฟนะครับ นี่ยี่สิบห้าปี เอาวางยังไงวางงี้ ก็สวยดีนะ โอเค เหลือสามซองเองอะ <laughs> เออ โอเค มาดูกัน อยากได้นี่อีกตัวนะ Shiny Magikarp นะครับผมถ้าทุกคนยังจำกันได้ผมยังคิดถึงเขาอยู่อ้าวขอบทอง ขอบทองนี่มีโอกาสเป็น Shiny Magikarp นะเป็นได้หลายอย่างโอ้ไม่ใช่แล้วเป็นธาตุ เป็นธาตุเหล็กนะรู้สึก ไม่ใช่ครับ ชื่ออะไรวะชื่อปี คาฟี่เนี่ยชื่อปีนะครับผมภาษาไทยนะ ง่ายๆนะครับ โอเค ถ้าเป็นขอบทองอย่างเงี้ยผมอยากได้ Shiny Magikarp นะ สวย เพราะว่า ของเมืองนอกมันขอบแค่สีเหลืองเองนะของไทยนี่ล่อขอบทองเลยครับผม โอเค ขอให้ได้อะไรดีๆกับเขาบ้างละกัน นะครับ อันนี้ขอบเงินนะต้องลุ้นสีดำ ไม่ใช่แล้ว เป็นเทรนเนอร์นะครับฝ่ายบริหารแก๊งล็อกเก็ตนะครับผม เทรนเนอร์นะครับ โอ้ สุดท้ายแล้ว ซองนี้ขอเลยไม่ใช่นี่มากิครับก็ต้องขอเป็นเอ่อ ไอ้นั่นอะ แบ็กกี้แบ็กกี้เออ ไม่ใช่นี่มากิครับก็ต้องขอแบ็กกี้แล้วนะใบเนี้ยต้องมาแล้ว นะครับ ขอบมาเป็นสีทองนะเราก็ต้องลุ้นการ์ดให้เป็นสีฟ้าครับผม การ์ดสีฟ้าพลังต้องสามสิบนะครับใช่ด้วยนะครับเราได้มาแล้วครับ Shiny มากิครับ ภาษาไทยนะครับผม Shiny Koi King นะครับผม เป็นการ์ดที่สวยงามมากนะครับใบนี้นะครับและ ดูเหมือนจะหายากนะครับผม โอเค สุดท้ายนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่เราได้มาทั้งหมดก็ ประมาณนี้นะเท่าที่ดูกันนะครับ ก็เปิดไม่กี่ซองนะมันคงไม่ต้อง recap กันเยอะนะครับ โอเค ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามเนื้อหานะครับหรือว่าคอนเทนต์ของ channel ของผมนะครับก็รบกวนนะครับกรุณากดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เคยกดแล้วนะครับผมตอนนี้ยอดคนดูผมเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าคนเนี่ยผม ภาคภูมิใจนะเพราะว่ามันเป็นยอดออร์แกนิกนะไม่ได้มีการ boost ใดๆนะครับผมมันเกิดจากคนที่เขาต้องการดูจริงๆเขาต้องการตามจริงๆนะผมจะได้อย่างนั้นมากกว่านะ ผมไม่ค่อยอยากจะไป boost ให้มันมียอดเพิ่มเพื่อหลอกคนให้มาดูเยอะๆแต่จริงๆเวลา เราตัดสินใจดูคลิปอะเราจะต้องไปดูไอ้ที่ว่าคลิปที่มัน คนวิวเยอะๆถูกไหมครับแต่ถ้าคุณมาดู channel ผมอะแสดงว่าคุณแบบค่อนข้างจะขอหาข้อมูลพอสมควรนะค่อนข้างจะสายอินดี้พอสมควรนะเพราะว่าคลิปผมยอดวิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้ามาดูแล้วอาจจะได้เนื้อหากลับไปค่อนข้างเยอะนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปช่วยดูคลิปอื่นด้วยนะมีมีคลิปที่มีสาระเยอะแยะเลยนะบางคลิปก็ไม่มีสาระแต่ก็รบกวนทนทนดูไปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ